ปอง สมบัติในโลกนี้ทุกอย่างมีผู้จับจอง ถือสิทธิ์เป็นเจ้าของครอบครองกันทุกหย่อมหญ้า เงินทองและทรัพย์สินทั้งแผ่นดินและท้องฟ้า ทะเลและพื้นป่าทั่วโลกาถูกยึดครอง ชีวิตคนและสัตว์เป็นสมบัติมีเจ้าของ ดังนั้นศีลข้อสองทุกคนต้องสมาทาน ไม่ลัก ไม่ฉ้อฉล ไม่จี้ปล้น ไม่รุกราน ทรัพย์สินหรือสินค้าของเพื่อนบ้านเป็นของตน สำรวมระวังจิต เคารพสิทธิ์ของทุกคน เราหวงของของตน คนทุกคนก็เหมือนกัน สงครามผลประโยชน์นั้นเหี้ยมโหดเกินคาดฝัน วันใดขัดแย้งกัน ความสัมพันธ์ย่อมเปลี่ยนไป มิตรกลายเป็นศัตรู คู่ต่อสู้ช่วงชิงชัย ผู้แพ้ย่อมแค้นใจ ผู้มีชัยไม่พ้นเวร สังคมเป็นสงครามทุกรูปนามต่างลำเค็ญ เคยอยู่อย่างร่มเย็น กลับทุกข์เข็ญร้อนเป็นไฟ ทักษิณอทินนา ทางราชาไม่ปลอดภัย ทุกคนกังวลใจ กินไม่ได้หลับไม่ลง ศีลข้ออทินนา ถ้ารักษาได้มั่นคง โลกเราจะดำรงสันติสุขตลอดกาล ข้อสาม อย่าลังเล กาเมสุมิจฉาจาร ตั้งใจ สมาทาน เว้นจากการผิดในกาม คู่ใครใครก็รัก
ไม่อยากให้ใครลวนลาม
มนุษย์ทุกรูปนาม
ควรแทนกามกันทุกคน
ไม่ล่วงเกินคู่ใคร ไม่นอกใจคู่ของตน เป็นหลักมนุษย์ชน ทั่วสากลประพฤติกัน ครอบครัวอยู่เป็นสุข พ่อแม่ลูกผูกสัมพันธ์ กลมเกลียวไม่แตกกัน ย่อมสุขสันต์
กันทุกคน
ข้อสี่มีสัจจะกล่าววาทะมีเหตุผล ไม่ลวงประชาชนด้วยเล่ห์กลมายาการ พูดเพราะสนอโสตมีประโยชน์ทุกคำขาน
ไม่พูดเพื่อประจานให้ชาวบ้านเกลียดชังใคร จิตใจบริสุทธิ์ทุกคำพูดเปล่งออกไป สร้างความบันเทิงใจให้คนได้ลิ้มรสธรรม
พูดดี
มีสัจจะเป็นสาระควรจดจำ พูดด้วยเมตตาธรรม ทุกถ้อยธรรมเป็นกุศล บันดาลสามัคคีให้เกิดมีในชุมชน ดังนั้นควรทุกคนพูดจากันด้วยไมตรี
พูดจริงอิงประโยชน์
ไพเราะโสตพูดพอดี พูดกันเป็นอย่างนี้ฟังแล้วมีแต่ชื่นใจ สุดท้ายข้อที่ห้าคือสุราและเมรัย ดื่มแล้วเมาหลงไหลไร้สติรักษาตน มาทำกรรมชั่วช้าใจเหิมกล้าไร้เหตุผล
หน้าด้านไม่อายคน อกุศลไม่กลัวเกรง อาจฆ่าใครก็ได้ อาจทำร้ายแม้ตัวเอง
โทษความเป็นนักเลงดื่มสุรามีมากมาย ข้อหนึ่งต้องเสียทรัพย์อาจถึงกับล้มละลาย ข้อสองมิตรสหายอาจวุ่นวายวิวาทกัน
ข้อสาม
พิษสุราก่อโรคาอเนกอนัน บั่นทอนอายุสั้น ตายก่อนกาลอันควรตาย ข้อ 4 ชื่อเสียงดับ เกียรติศักดิ์ถูกทำลาย ข้อ 5 หมดยางอาย 6 ทำลายภูมิปัญญา สุราและเมรัยมีพิษภัยมากนักหนา เฮโรอีน ฝิ่น กัญชา และยาบ้าก็เหมือนกัน เป็นสิ่งควรงดเว้น ใครตกเป็นทาสของมัน ต้องทุกข์โทษมหันต์ ชีวิตท่านหมดความหมาย สติจะเรอเลือน อาการเหมือนผู้ผีพาย ประสาทถูกทำลาย สูญสลายความทรงจำ พ่อแม่ก็ฆ่าได้ เหมือนผีร้ายเข้าครอบงำ ไม่เกรงกลัวบาปกรรม เลวยำเกินโลกัน สังคมที่เราอยู่จะเลิศหรูและสุขสันต์ เหมือนอยู่เมืองสวรรค์ ต้องเชื่อมั่นหลักศีลธรรม ทุกคนต้องศรัทธาถือศีลห้าเป็นประจำ สวดมนต์ทุกเช้าค่ำ ประพฤติตามคำพระสอน สังคมสุขสมคิด สุขสถิตสถาพร สันติภาพอยู่ถาวร ประชากรสุขทั่ว